เอ็นดูน้องพายุอยากเป็นโลมาดำผุดดำว่ายโชว์บอกลาวงการเชิดสิงโต ขยับตัวทำอะไรก็น่ารักน่าเอ็นดูไปหมดจริงๆ สำหรับน้องสายฟ้าน้องพายุ ลูกชายฝาแฝดของคุณแม่ชมพู่อารยา และคุณพ่อน็อตวิสรุต ปัจจุบันน้องแฝดก็อายุครบ 3 ขวบแล้ว ล่าสุดน้องสายฟ้าน้องพายุก็กลับมาเรียกรอยยิ้มให้แฟนๆอีกครั้ง โดยได้มีคลิปน้องฝาแฝดกำลังเล่นน้ำกันอย่างสนุกสนาน ดำผุดดำว่ายสุดแฮปปี้ พายุบอกอยากเป็นโลมาไม่เอาเชิดสิงโตแล้ว ทำเอาพี่ๆแฟนคลับอดจะเอ็นดูไม่ได้เลยล่ะค่ะ ว่าแล้วไปชมภาพความน่ารักของน้องพายุกันเลยค่ะ